พ่อทำให้หนูเกิด และพ่อทำให้หนูตาย พ่อบาสปัจจุบันวัย ยี่สิบห้า ปี เมื่อย้อนกลับไป เก้า ปีที่แล้ว เขาได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยชื่อว่าน้องมิวสิก เขาดูเป็นพ่อที่อบอุ่นและรักลูกสาวมากๆ พ่อบาสมักโพสต์รูปความน่ารักของน้องมิวสิก พอถึงวันครบรอบวันเกิดของลูก เขาก็จะมักโพสต์อวยพรวันเกิดลูกสาวเป็นประจำทุกปี จนล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อบาสได้โพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิดลูกสาวที่อายุครบ เก้า ขวบ โดยบอกว่าพ่อบาสขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อบาสแบบนี้ไปนานๆ สุขสันต์วันเกิด เพชรที่งดงามของพ่อ ซึ่งวันเกิดครั้งนั้นค่ะ คือวันเกิดครั้งสุดท้ายของชีวิตน้องมิวสิก หลังวันเกิดน้องมิวสิกครบ เก้า ขวบผ่านไปไม่ถึง ห้า เดือน จากพ่อบาสผู้ให้กำเนิดลูก กลายเป็นพ่อบาสผู้ให้ความตายกับลูก เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาเวลา สี่ทุ่มครึ่ง กล้องวงจรปิดจับภาพในบาสพาลูกสาวที่ใส่ชุดลายคิตตี้ นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ คืนนั้นเหตุการณ์ดูเหมือนปกติ พ่อพาลูกสาวมานอนพักที่รีสอร์ท จนกระทั่งตอนเที่ยงวันที่ เก้า เมษายน แม่บ้านของรีสอร์ทผิดสังเกต ถึงเวลาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว แต่ในบาสและลูกสาวยังไม่มาเช็คเอาท์ พอแม่บ้านไปเคาะเรียกที่ห้องก็ไม่มีคนตอบรับ แม่บ้านจึงเข้าไปตรวจสอบในห้อง ปรากฏว่าเจอศพน้องมิวสิกลูกสาวของในบาสนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอน สภาพศพข้อมือซ้ายของน้องมิวสิกมีแผลลึกฉีกขาด คล้ายถูกของมีคมกรีดเข้าไป คาดว่าน้องมิวสิกเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ในที่เกิดเหตุตำรวจยังพบมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่ม วางอยู่ที่โต๊ะหัวเตียงในห้องพัก ตำรวจสภ.เมืองอุตรดิตถ์ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าตอน สิบโมงในวันที่ เก้า เมษายน ในบาสได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากรีสอร์ทไปคนเดียวก่อนที่แม่บ้านจะเข้าไปพบศพน้องมิวสิกในห้องพักซึ่งตำรวจคาดว่าในบาสเป็นคนลงมือฆ่าลูกสาวของตัวเอง ตำรวจได้สอบปากคำพ่อของในบาสซึ่งเป็นปู่ของน้องมิวสิกเล่าว่าบาสกับเมียเลิกกันไปนานแล้วส่วนน้องมิวสิกอาศัยอยู่กับปู่ย่าบาสทำงานส่งของที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ช่วงหลังมีอาการป่วยซึมเศร้าและไบโพล่าและยังมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยแต่บาสเป็นคนรักลูกมากๆซึ่งเมื่อวันที่ แปด เมษายนบาสมาบอกว่าจะมารับลูกไปดูหนังปู่เลยอนุญาตให้ไปคิดว่าเขาจะพาลูกไปเที่ยวตามปกติส่วนแม่ของในบาสซึ่งเป็นย่าของน้องมิวสิกเล่าอีกว่าพอน้องมิวสิกรู้ว่าพ่อจะมารับไปดูหนังน้องก็ดีใจแต่งตัวสวยและบาสก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับลูกออกไปจนกระทั่งสี่ทุ่มบาสยังไม่พาน้องมิวสิกกลับมาส่งที่บ้านย่าเลยโทรไปตามแต่บาสก็ไม่รับสายและไม่ตอบไลน์เลยจนกระทั่งวันที่ เก้า เมษายนเวลา สิบโมงสิบสี่นาทีบาสพิมพ์มาทางไลน์บอกว่าบาสขอโทษนะครับแม่หลังจากนี้แม่จะได้ไม่ต้องเสียใจเรื่องของบาสและเหนื่อยกับเรื่องของบาสอีกแล้วนะครับบาสรักแม่นะครับ ล่าสุดช่วงค่ำวันนี้ สิบ เมษายน ตำรวจสภ.ท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รวบไอ้บาสวัย ยี่สิบห้า ปีพ่อใจเหี้ยมฆ่าลูกสาว เก้า ขวบหมกรีสอร์ท ไอ้บาสสารภาพกับตำรวจอ้างว่าวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาตั้งใจทำให้วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของชีวิตลูกโดยพาลูกออกไปกินข้าวไปเที่ยวให้เต็มที่ก่อนจะพาลูกกลับไปที่รีสอร์ทและลงมือปลิดชีพลูกอย่างโหดเหี้ยมไอ้บาสอ้างว่าเครียดจากปัญหาหนี้สินเล่นพนันออนไลน์ซึ่งขณะนี้ค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายแฉ